เจ๊านี้อากาศหนาว 1 องศาแหมอะ <laughs> บึกกะหนาว บึกกะฮ้อน สมศรีก็เลยจะมาจี่ข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเจ้านะเจ้า ข้าวสวยตี้สุกแล้วนั่นแหละ สมศรีจะใจ๊ข้าวเจ้าเนาะ เพราะข้าวนึ่งมันแข็ง สมศรีจะใส่ซีอิ๊วขาว ไข่ เกี๋ย รสดีเจ้า แล้วก็เอามือกลนๆ หื้อมันแตกออกจากกั๋น อันนี้มันสามารถเอาไปปิ้งได้นะเจ้า นอกจากเอาไปใส่เครื่องหรือว่าใส่กระทะถึงจะปิ้งได้ เพราะว่าเอาไปปิ้งกับเตาถ่านได้มันเละ สมศรีจะไปใส่เครื่องปิ้งขนมปัง อันนี้ทาเนยก่อนเจ้า บางครั้งก็ทา บางครั้งก็บ่ทา <laughs> ก็ปิดไว้ อันนี้ก็สุกแล้วเจ้า เรามาดูกั๋นเนาะ เฮ้ย มากิ๋นข้าวจี่เจ้า เจ้านี่ น้ำพริก น้ำพริกข่านะเนี่ย สมศรีเอาไปผัดกับน้ำมัน ใครกิ๋นข้าวสวยลองดูนะคะ เอาไปกิ๋นกับข้าวสวยก็ได้ กิ๋นได้ทุกอย่าง อร่อยดีนะ ข้าวจี่จี่กับกระทะได้นะเจ้า อันนี้คือข้าวสวยนะ ไม่ใช่ข้าวเหนียว แคบหมู แคบหมูต่างประเทศ เหมือนบ้านเฮาแหละ นี่เจ้า ยี่ห้อนี้อร่อย เหมาะ ข้าวสวยนี่มันดีนะ มันบ่แข็ง มันเจ็บเขี้ยว เวลาใจ๊ข้าวนึ่งอะ ใจ๊ข้าวเจ้านะเจ้า แต่ข้าวเจ้านี่จะเอาไปปิ้งกับเต๋าถ่านได้นะ เพราะว่ามันเละ เฮาต้องเอาไปใส่ปิ้งกับกระทะ หรือว่าเต๋าอย่างสมศรีเนี่ยได้เจ้า เพราะว่าเฮาขยำขยำไป เม็ดมันแตกออกจากกั๋นได้ก็มันเละ ถ้าเอาไปใส่กระทะไข่อะ มันจะเคลือบข้าวอะ แค่นี้ก็อิ่มละ สงสารอีหมู ไปละเจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ